ก็ปู่ก็คงอยากจะให้พรทุกๆคนทุกๆท่าน ที่เคย อุ้มชู เคยเกื้อกูล เคยช่วยปู่ได้สร้างศาลา หลายคนหลายท่าน ที่เสียสละทรัพย์ปัจจัยมาอันนี้ศาลามันก็ จะเสร็จ หมดแล้วแหละก็เหลืออยู่ข้างหน้าเนาะ อืม ถ้าลูกหลาน มีจิตศรัทธายังไงก็ร่วมด้วยช่วยกันอีกทอดหนึ่งมันก็เสร็จสิ้นดี
ครับ
อืมก็ยังที่จะต่อเติมมาข้างหน้าอีกนิดหนึ่งที่ศาลาตำหนัก โคกบัลลังก์ทางนู้น อืม ที่ปู่
จะได้ฉลองทำบุญด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่าใช่เราก็จะได้ฉลองทำบุญร่วมกัน เพื่อให้เสร็จสิ้นในเรื่องการที่เราเป็นสะพานบุญหรือเดินเมื่อมีสะพานบุญแล้วเราก็เดินข้ามสะพานไปให้ถึงบุญถึงทางทางทางช้างเผือกที่พวกเราได้ตั้งใจกันไว้ อานิสงส์ทำเล็กทำน้อยมันก็อยู่ที่จิตศรัทธาอยู่ที่ เรา มีจิตศรัทธาก็ได้บุญเท่านั้น เนาะอันนี้เป็นเรื่องที่เรา ตั้งใจกัน
ครับนี่ปู่ก็
อืม
ทำหน้าที่
อืม
แผ่เมตตาให้ เอฟ ซี ที่ช่วยทำบุญเราเด้อนะครับสาธุสาธุ
อ่า แผ่เมตตาให้ทุกคนเนาะก็ให้ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ดู อาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้ ได้สมดังใจปรารถนา ไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงานไม่ว่าจะเรื่องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกขอให้มาต่อไปเนาะทุกๆคนก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะ
สาธุ
อืมสาธุ
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
สา ธุจ้ะ
สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ รับชมทาง YouTube มณี channel นะคะ อ่ะวันนี้นะคะแอดมินนะคะมาตาม ปู่นะคะ ปู่ชุดขาวหรือว่าปู่อนุชิตนะคะ ท่านผู้ชมนะคะที่ อ่าอยู่ สีโขนะคะอ่าทราบข่าวว่าท่านนะคะมา เดินปฏิบัติธรรมนะคะ ตามป่านะคะ แอดมินก็ตามหาเจอแล้วนะคะ ท่านผู้ชมนะคะะเดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะว่า ปู่ปฏิบัติธรรมได้กี่วันแล้วฝันดีหรือเจออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามแอดมินไปเลยนะคะ สวัสดี
จ้าจ้า
สวัสดีพี่ช่างด้วยโอ้
จ้าปู่
จ้า
มาสองคน
อ่าสวัสดีจ้า
ครับ
อ่ะปู่
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะปู่
จ้าพี่ช่าง
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
เจอข้าวแล้วครับ
อืม
อ่ะพี่ช่างสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
ค่
ปู่
จ้าสวัส
ะ
ครับ
ดีจ้าอืม
กาแฟเหรอ
อืม
อ่านี่ครับ
อืม
ปลูกมาได้กี่วันแล้วปู่
อืมมาสามวันแล้วเนาะ
สามวันเนี่ยปู
อืมสามวันแล้ว
จะ เคยครบเจ็ดวันบ่
อ่าครบเจ็ดวันก็กลับตำหนักเลย
อืม
อ๋อ
อืม
อ๋อปู่มาปฏิบัติธรรมครบเจ็ดวันก็กลับตำหนัก
อืม อืมเดินตามรอยองค์ปู่ท่าน
เดินตามรอย
ทำไมต้องเดินเพราะว่ามี
มัน
ฝันหรือยังไงปู่ทำไมต้องเดิน
มี ฝันนะ ฝันปู่ให้ออกเดินตามรอยปู่เนาะองค์หลวงปู่
ฝันว่า
ก็ไม่รู้จะไปไหนดี เอาไปนู่นก็ไม่ใช่ ไปนั่นก็ไม่ใช่ ไปนี่ก็ไม่ใช่ ก็เลยได้ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ อืม
เขียนว่าได้ตรงนี้มันมันมันมีอะไรเกิดขึ้นปู่ตรงนี้ คือเห็นจอมปลวกแล้ว
อืมมัน
แบบแบบนี้
คือในคืนแรกก็ มันก็นิมิตบอกว่าเอออยู่ในกระท่อมเนาะเพราะว่าเออตรงนั้นไม่เหมาะกับ บอกว่าให้ชี้มาทางนี้ ในป่านี่แหละ
อ๋อ
ปู่ก็เลยตรงมาเลย ตรงมาก็เออ มันเหมือนในนิมิตเนาะ ปู่ก็เลยปักกรดตรงนี้ อืม อืมปักกรดอยู่ตรงนี้ อืมปฏิบัติ อยู่ตรงนี้มันก็ อยู่สงบร่มเย็นดีเนาะสวดมนต์มันก็ ทำวัดอะไรมันก็ไม่มี อะไรมารบกวน อืมก็อยู่สบาย ปฏิบัติ ร่มเย็นเป็นสุขมันก็มีในเรื่องของ ภูมิวิญญาณอะไรมันก็มีบ้างไงเนาะแต่พูดไปมันก็
มีไหม แต่เห็นไหมปู่
อ่าเห็น บางทีก็มาในรูป แบบเดินมาก็หายอยู่ตรงหน้า
ค่ะ
อืม มันก็เป็นปกติเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมเพราะเราทับซ้อนกันอยู่ดิ ไม่ว่าภูมิมนุษย์ภูมิวิญญาณก็ทับซ้อนกันอยู่ทุกที่กันแหละ อืม ตรงไหนที่ว่ามัน เข้มขลังหรือเป็นสถานที่องค์ปู่ท่านมาจารึกอะมันก็เป็นที่สำคัญทั้งหมดแหละ
ค่ะ ค่ะ
ครับตรงนี้เป็นสถานที่หลวง
อืม องค์ปู่สวงเนี่ย อืม แล้วก็เดินเป็นลูกหลานท่านก็เดินตามรอยท่านเราก็ไม่ได้มากก็ได้น้อยละ อืมในการเดินตามสายท่านเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับปู่จะอยู่ให้ครบกี่วันเนี่ยครับ
ละ ก็เจ็ดวันนะ
เจ็ดวันปู่จะออกเจ็ดวันออกวันที่
อืม ออกวันวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์
ออกวันจันทร์
อ่าวันจันทร์ก็ว่าช่วงเช้าก็จะช่วยลูกหลานก่อน แล้วก็ ให้ลูกหลานมารับก็กลับ
อ๋อ
อืมเสร็จพิธีก็กลับ
อืม
อืมเสร็จพิธีก็กลับเพราะว่ามาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรามาปลีกตัวมาวิเวกแต่เหมือนปู่ให้มาช่วยโปรดลูกหลานด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืมช่วยชี้แนะแนวทางสว่างให้ลูกหลานบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วปู่มาปฏิบัติได้กี่วันแล้วคะ
อืม อันนี้น่าจะ สามวันสี่วันนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เนาะ สามวันสี่วันแหละ
ที่ตำหนักเลย
อืม อืม
อ๋อ
สี่วันแล้ว
ไม่ได้ยึดติดเลยตำหนัก
อืม อืม
ไม่มีใครรู้ว่าปู่อยู่ที่
ไม่มีนะ
ตำหนัก
อืมเรามาแบบ คือไม่ไม่อยากให้ผู้คนอะไรเขารู้ เพราะว่าเราเองก็ มันมันรู้ได้เฉพาะตนเนาะจะพูด เยอะไปมันก็เหมือนกับว่าเรายกอะไรมาพูดก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาเป็นว่าปู่มานี่ก็เพื่อละ อ่าละในในในส่วนหนึ่ง
ครับ
ประมาณวันเจ็ดวันเนี้ย ก็คือส่วนหนึ่งก็คือเรามาปลีกตัววิเวกนั่นแหละพูดง่ายๆเนาะเดินตามรอยปู่เมื่อปู่ท่านชี้ทางให้มาอย่างนี้ก็มา ก็ลองดูว่าเป็นยังไงก็ก้าวแรกของปู่เนาะ อืมแต่ก็ดี มันสงบ
ครับได้โชคลาภนี่
อืม
มีนิมิตอะไรให้ไหมปู่เรื่องโชคลาภเนี่ย
อืมปู่ก็มีแต่นู่นนู่น
อ๋อจอมปลวก
อืมนู่นนู่น
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดปู่
นู่นนู่น
เขียนไว้ตอนไหนเก้าเจ็ดเนี่ย
อืม
ต้องตั้งแต่งวดนี้ใช่ไหมออกไปแล้วเนี่ยโอ้
เออ อืม
ออกไปแล้วล่ะครับ
ออกไปแล้ว
อืม
เสียดายเรามาไม่ทัน
เก้าเจ็ดออกไปแล้วนี่
ออกไปแล้วล่ะครับ
เก้าเจ็ดออกไปแล้ว
นั่นไงสามสี่
ป๊าด
แต่อันนี้
มาไม่ทัน
นี่นี่
ก็ต่อ
เนาะ
สามสี่สามสี่
อืม อันนี้ต่อ
เออสามสี่
อืม
นั่นไงสามสี่
ยังเหลือสามสี่เนาะ
ยังเหลือสาม
อืม
เหลือสาม
สี่
เก้าเจ็ด
สี่
อืม
ออกไปแล้วสามสี่
โอ้เก้าเจ็ดเนาะออก
อืม
อืม
ไปแล้วนี่
โอ้เสียดาย
อืม
มาเมื่อเช้ามาไม่ทัน
เมื่อเช้ามาไม่ทัน
อืม
ไปลง
อ๋อก็ยังได้สามสี่อ่ะ
ก็ดูเอาเนาะ
สาม
ค่ะ
อืมถ้าเป็นบุญวาสนาก็
สี่ยังเหลือสามสี่ ยังเหลือสาม
ก็ถือว่าปู่ได้ช่วย
เหลือสามสี่
แบ่งเบาภาระให้ลูกหลาน
เลข
ที่ดูทางช่อง
จ้ะ
เนาะ
ทุกๆช่องเนาะ
อืมคิดว่าเป็นอย่างนั้นล่ะ
ค่ะ
เอฟซี เนาะครับเนาะ
อืม อืมถ้ามีบุญวาสนาก็ถือว่าแบ่งเบาภาระลูกหลานได้มี อะไรติดกระเป๋าบ้างอะไรเนาะ
ค่ะ
แล้ว
อืม
ที่ปู่เลือกตรงนี้คือจอมปลวกครับมีอะไรปู่ทำไมสวยทาง
อืม อืมถ้าพูดไปก็อย่าง
จอมปลวก เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลปู่
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
จากปู่เล่าเลยฮะปกติบางอย่างมันก็
อืมเพราะว่า สถานที่ตรงนี้มัน มันเป็นอโรคยาสารสมัยตั้งนู่นไม่รู้เจ็ดแปดร้อยปีมาแล้วเนาะมันเป็นทางศึกทางทัพ ของขอมของสมัยแต่ก่อนเขาก็มา ก็ปู่นิมิตเห็นเนาะอ่าถ้ามันมันเป็นเรื่องจริงมันก็ มันก็เป็นอะไรที่แปลกประหลาดเหมือนกันว่าทำไมปู่รู้ได้ยังไง เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็น เขาเรียกว่าปราสาทเก่านั่นแหละล่มจม ไปเพราะมันเป็นทางน้ำด้วยท่านี้
อ๋อจ้ะ
อืมมันเป็นทางทัพที่เขาเดินทัพสมัยก่อน
ค่ะ
อืมแล้วก็มันก็มีอย่างว่าแหละ คนเราอยู่ตรงไหนมันก็มีของอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ไม่ว่าสมัยใหม่สมัยเก่าก็เหมือนกันหมด อาจจะมีค่าหรือไม่มีค่านั้นเราไม่รู้
ค่ะ
อืมอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรยังไงเราก็ไม่รู้ แต่ปู่ก็เห็นอย่างนี้ปู่ก็เลยเออให้มาตรงนี้มาโปรดลูกโปรดหลาน ที่เป็นดวงจิตวิญญาณเราก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาไป อืมตรงนี้ก็ไม่ธรรมดา ในต้นเนี้ย ต้นดูใหญ่เนี่ย อืมมันเป็นทางที่เขาขึ้นลง
อืม
อืมเป็นทางเข้าเมืองบางบทออกเมืองบางบท เขาเขาพูดมาปู่อย่างนั้นเนาะปู่ไม่ได้พูดเอาเองหรอก เพราะว่าเห็นเขามาบอกอย่างนั้นก็เออเอา ไอ้มนุษย์เรามันก็แค่มองมองเห็นเป็นต้นไม้นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ในทางญาณทางภพภูมิน่ะมันก็อีกเรื่องหนึ่ง มันเป็นเฉพาะส่วนบุคคลแค่นั้นนะที่รู้ได้นั่นเนาะที่ปฏิบัติได้ บางทีเราก็ ดวงจิตของเรามันก็เป็นมนุษย์มันก็มีความ ขยาดกลัวบ้างนั่นแหละเนาะเพราะว่าเขามาก็มาโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้เนาะ
มาสองคนกับช่างศิลป์เนาะ
อ่ามาแบบ
มีเซนส์เหมือนกัน
อืมใช่นั่นแหละ
ปูมาออกมาปรากฏอย่างนี้
อืม
บ่อยไหมครับ
ไม่นะนี่คือก้าวแรกของปู่
ครั้งแรกเลยเนาะครับ
ครั้งแรกเลย
อ๋อ
อืมครั้งแรกเลย
ครับ
อืมตั้งแต่ ลูกหลานได้เป็นสะพานบุญสร้างศาลาให้เนี่ย พออยู่ได้ก็ปู่ก็ชี้ทางให้มาอย่างเงี้ย เดินตามรอย
ครับ
อืมเดินตามรอยพ่อได้แล้วว่างั้นเนาะ
อืมจ้ะจ้ะ
อืม อืม เราก็เลยอ่ะท่านไม่ใช่มามาเตือนแค่ครั้งเดียวเนาะ รอบเตือนมาตั้งสองสามรอบปู่ก็อยู่ไม่ได้แล้วทีนี้
จ้ะ
ก็รีบร้อนเลย อันนั้นถ้าลูกหลาน เอ่อไม่ไปนั่นก็คงจะเดินอ่ะ แบกสัมภาระบุกป่าบุกดงนั่นแหละ <laughs> วันนั้นก็
ครับก็มีหุงข้าว
อืม ติดมาจาก มาก็ข้าวประมาณเนี้ยเนาะ อันนี้ก็ เออก็หุงแล้วก็กินกันพออยู่ได้เนาะแล้วก็น้ำพริกที่เขา ตำตำมาแล้วก็เป็นพริกผงเป็นกระปุกเนี่ยมันก็ลูกหลานก็มา <laughs> ก็ยังกินไม่หมด
อ๋อกินง่ายๆอย่างนี้นะ
อืมกินง่ายๆเงี้ย
ค่ะค่ะ
เนี่ยเนี่ยน้ำที่ลูกหลานเอามาถวายเนี่ย
ให้ปู
อืมเนี่ย
เอามาถวายให้
อืมก็ถือว่าอยู่ได้แล้ว
ครับแล้วก็มีอะไร
อืมขอให้มันน้ำสะอาด แต่กินน้ำสะกลัวมันจะท้องร่วงอะไรเนาะ
ครับเนาะ
อืมแต่แต่น้ำสะอาดมามันก็เออ มันก็
ครั้งหนึ่งเผื่อปูได้
อืม
เนาะ
เด็ดๆมาอีก
เนาะอืม
อืม
ปูก็
ก็ไม่รู้อันนี้ก็เขียนให้เขาไปก็ไม่รู้ว่าเขา ซื้อเป็นไหมเขาเอาเป็นเอาได้ไหมไม่รู้
เก้าเจ็ดป่ะปู
อืมทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้ง นั่นแหละ
เก้าเจ็ดเนี่ยนะของปู่นะ
อืม เก้าเจ็ดนั่นแหละหกเจ็ดนั่นแหละ
ของ ครับจะได้เหลือ ยังเหลืออะไรที่ยังไม่ออกเมื่อกี้
อืม
สามสี่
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 อืม อืม
เหลือสามสี่ได้
อืม
ไม่ใช่แล้วสามสี่
อืม
สามสี่เก้าเจ็ด
จอมปลวกนี่มันก็สวยนะปูนี่
สวย
มีเจ้าของไหมปูมี
มีสิ
เขาเรียกอะไรเจ้าของก็มาหาปูบ้างไหม
อืม เจ้าที่เจ้าทางนะ
เจ้าที่เจ้าทางเขาเลยบ่
อืมอ่าเป็นผู้เฝ้าทรัพย์นั่นแหละ
อ๋อ
อืมเขา ตรงเนี้ย เจ้าของที่เขารู้นี่